สวัสดีครับ Zad GunZ USA นะครับ วันนี้ก็ดีใจมากที่ได้มีโอกาสมาทำคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ที่จะมารีวิวของสิ่งหนึ่งนะครับ ก็ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่ากล้าตัดสินใจทำเป็นครั้งแรก ก็สิ่งที่เกิดขึ้นมาได้นี้ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดได้ ก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์รายใหญ่นั่นก็คือศรีภรรยาของตัวผมเองนะครับ ที่ทำให้ได้มีผลิตภัณฑ์นี้เพื่อที่ได้มารีวิวให้เพื่อนๆรีวิวกันนะครับ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ไม่มีอะไรมาก สิ่งที่เราจะรีวิววันนี้ก็คือปืน AR-15 นะครับ หรือว่า AR-15 ของ Noveske นะครับ ก็ยี่ห้อ Noveske นี้ขอพูดนิดนึงว่าเป็นคล้ายๆกับถ้าเปรียบเหมือนรถบ้านเราก็จะเป็น High End นิดหน่อยก็คือBMW หรือว่าอาจจะเป็นBenz หรือว่า Lexus นะครับ ราคาก็จะแพงต่างกันนิดหน่อยสำหรับราคาทั่วไปของยี่ห้อทั่วไป เช่นSmith Wesson หรือว่า Colt หรือว่าSpringfield นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก่อนที่เราจะมาดูปืนกันนะครับ ก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าในการกฎหมายของการครอบครองปืนนะครับ ก็ใครที่ต้องการจะครอบครองปืนเขาจะบังคับให้มีใบอนุญาตครอบครองปืน หรือว่า gun permit นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละรัฐว่าคนที่จะครอบครองปืนนั้นเป็นยังไง ส่วนการครอบครองปืนก็คือ ถ้าเราจะเอาพกติดตัวไปด้วยหรือว่า conceal เราก็ต้องมี ส่วนตัวผมก็มีเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันเลยครับ ก็คือแทนแทน Noveske นะครับ Noveske ตัวนี้เป็นNoveske Gen 3 นะครับInfidel ก็คุณสมบัติที่มีชื่อเสียงของ Noveske ก็คือยี่ห้อเขาก็บอกเลยว่าเป็น Noveske แล้วก็เจ้าตัวนี้จะเป็น low profile นะครับ ก็คือbarrel ของเขานี้จะแบบบางมากนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะทำอะไรก็ตามนะครับกฎของหรือว่าข้อบังคับ หรือว่าข้อควรคำนึงอยู่ตลอดเวลาในการจับปืนนะครับ ก็คือให้นึกเสมอว่าปืนอาจจะมีลูกหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเราต้องเช็คอยู่ตลอดเวลาว่าปืนตัวนี้นะครับว่างแล้วก็ปลอดภัยไม่มีลูกนะครับ เราก็สามารถลั่นไกเพื่อที่เราจะไม่เกิดอุบัติเหตุในการลั่นไกนะครับ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวด้วยกันเลยนะครับ ผมจะเริ่มจากตัวปลายมันไปจนถึงล่างสุดนะครับเพื่อนๆ โอเคอย่างแรกเลยนะครับ เจ้าตัวนี้ท่อหรือว่า barrel นะครับ ก็จะมีความยาวอยู่ที่ 13.7 นิ้วนะครับ แต่ว่า เพราะว่ากฎของปืนจะแบ่งเป็นหลาย ๆ ประเภท แล้วถ้าเกิดเป็นปืนไรเฟิลถ้าเกิดว่าท่อมีความยาวต่ำกว่า 16 นิ้ว เขาจะถือว่าเป็นปืนอีกประเภทหนึ่ง ซึ่งถ้าเวลาซื้อภาษีจะแพงกว่าตัวปกติ เพราะฉะนั้นทาง Noveske เขาก็เลยได้ทำการเชื่อมนะครับ ให้เจ้า Flash Hider หรือว่าตัวเก็บประกายไฟเนี้ยติดกับท่อเพื่อที่จะไม่ให้มีการหมุนหรือปรับแต่งท่อได้เพื่อที่จะให้ความยาวคงที่คือ 17 16 นิ้วครับ ขอโทษ 16 นิ้วนะครับ ก็นี่คือประวัติสั้นๆนะครับ แล้วก็ท่อนี้ทำมาจาก stainless steel นะครับ ก็จะทำให้มีความที่จะน้ำหนักไม่หนักมากเท่าไหร่ โอเคครับ เราเริ่มกันเลย ตัวนี้ครับ Flash Hider นี้จะเป็นของ Noveske นะครับ เป็น KX5 นะครับ KX5 ซึ่งจะเป็นรูปหมูป่าพ่นไฟนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู เห็นไหมหมูป่าพ่นไฟ นี่นะครับ หมูป่าพ่นไฟของ Noveske ส่วนไฟครับ Surefire นะครับ X 300 U-A ตัวนี้ก็จะมีความสว่างอยู่ที่ 1,000 Lumix นะครับ ก็สว่างมาก เวลากดก็จะประมาณนี้ครับ กดขึ้นกดลงนะครับเพื่อนๆดูไหมกดขึ้นกดลงนะครับ ไม่รู้ถ้าลองฉายใส่กล้องมันจะนั่นหรือเปล่า ประมาณนี้นะครับ ขอโทษสำหรับไฟประกายไฟฉายนะครับ โอเคครับ แล้วก็ส่วน rail นี้นะครับ หรือว่าด้ามจับก็จะเป็น KeyMod บวกกับ M-Lock นะครับ เพื่อมันดีไซน์เขามาอย่างนี้ซึ่งไม่ทราบว่าทำไมเขาไม่ดีไซน์อย่างนี้ แต่รู้สึกว่ามันสวยมากในส่วนตัวความคิดส่วนตัวผมนะครับ แล้วก็ที่ผมมาต่อเติมก็คือM-Lock Accessory นะครับ เพราะว่าข้างล่างยังเป็น KeyMod อยู่ แล้วก็เอา KeyMod มาใส่ตรงนี้เพื่อที่ว่าเวลาที่จะมีขาตั้งหรือว่าด้ามจับปืนที่จะมาใส่อย่างนี้ก็จะทำให้มันใช้ได้กับ accessory นี้นะครับ ลองลงมานะครับ ตัวนี้คือRed Dot นะครับ ไม่ใช่กล้องส่องทางไกล เป็น Red Dot ของ Aimpoint Pro นะครับ วันนี้เราก็จะไม่รีวิวตัวนี้ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆ อยากจะให้รีวิวในวิดีโอหน้า ก็ช่วยคอมเมนต์แล้วก็บอกนะครับ ผมจะได้รีวิวตัวนี้ให้เพื่อนๆดูว่าการใช้งานมันเป็นอย่างไร แต่ว่าก็ข้อมูลทั่วไปเลยก็คือว่าเป็น Aimpoint ที่มีRed Dot แล้วก็เขาบอกว่า Red Dot ของเขาเนี่ยแบตเตอรี่มันจะมีอายุใช้งานถึง 10 ปีนะครับ ก็ซึ่งถ้าเปิดไว้เวลามาใช้ปุ๊บก็ไม่หมดเลยนะครับ ส่วนupper receiver ครับ upper receiver ก็คือจากส่วนนี้นะครับ ก็คือส่วนนี้ลงมานะครับ ไปถึงตรงนี้นะครับ upper receiver ก็จะเป็นของ Noveske เช่นกันนะครับ แล้วก็ lower receiver ครับ ก็เป็นของ Noveske นะครับ ก็คือปืนนี้ที่ผมซื้อมาต่อมาจากเจ้าของเก่า ซึ่งก็เป็นพี่ชายของภรรยานะครับ ก็เขาทำ custom มาแล้วก็คือเอามาประกอบเอง แต่ว่าก็ modify บางส่วนอย่างเช่นตัวไฟแล้วก็ตัวไกลั่นนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก แล้วก็เราจะมาดูlower receiver ครับ ก็บอกไปแล้วว่าเป็นของ Noveske เนาะผลิตที่ Oregon นะครับ ตัวนี้จะเป็นN4 ซึ่งGen 3 Infidel สเปคตัวนี้เขาจะทำมาแบบนี้หมดเลย แต่ว่าพอดีว่าเพราะมันเป็น custom ไอตัว butt stock หรือว่าตัวบั้นท้ายปืนนะครับ ก็จะเป็นของ BCM หรือว่า Bravo Company Manufacturer นะครับ เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่ทางอเมริกาเขานิยมมากสำหรับพวกทหารหรือว่าพวกที่เป็นหน่วยรบนะครับ เขาก็จะทำ contract กับBravo Company ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็จะเป็นการปรับ 3 ระดับก็คือ 1 2 3 นะครับ อีกทีนะครับ 1 ใช่ไหม 2 แล้วก็ 3 นะครับ ก็จะทำให้เราจับถนัดมากขึ้นเวลาที่เราเล็งนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ charging handle ครับ ก็คือตัวปีกนกนะครับ ตรงนี้ก็เป็นของ BCM เช่นกัน ส่วนball carrier group นี้ผมไม่ทราบ <laughs> ว่าเขาใช้ของอะไรเพราะผมไม่ได้ถามเข้ามาที แต่ว่าจะเป็นประมาณสีทองเหลืองนะครับ ซึ่งก็จะทำให้มันสวยมากๆกับปืน แล้วก็ด้ามจับเป็นของ BCM เช่นกันนะครับ เป็นสีดำภายใน 2-3 วันนี้ผมได้สั่งตัวด้ามจับใหม่มาแล้วครับ แล้วก็ตัวที่บล็อกปืนตรงนี้ให้เป็นสีEarth Dark Fade นะครับ ก็คือให้มันเป็นสีน้ำตาลกับตัวนี้เพื่อที่ให้มัน match กัน เพื่อนๆคิดว่ายังไงถ้าผมจะทำแบบนั้น เดี๋ยวผมจะลองทำวิดีโออีกตัวหนึ่งมาให้เพื่อนๆได้เปรียบเทียบกันดูนะครับ แล้วก็ให้ความคิดเห็นผมด้วยว่าตัวไหนสวยกว่ากันเพื่อที่ผมจะได้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ แต่ส่วนตัวคือเพราะว่าผมมีไอ้สายสลิงตัวนี้ซึ่งมันเป็นสีน้ำตาลมันก็จะสอดคล้องกันนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ เดี๋ยวเราจะมาลองฟังเสียงตอนที่ผมdry trigger หรือว่าลองกดดูนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เสียงนุ่มมากครับ โอ้ ลืมบอกไปส่วนตัวไกปืนนะครับเป็นของ Geissele นะครับ ซึ่ง Geissele นี้ก็ความพิเศษของเขาก็คือตัวนี้เวลาที่เราเหนี่ยวไกนะครับ ก็จะใช้แรงน้อยกว่าโดยทั่วไปปกติประมาณถ้าทั่วไปปกติน่าจะประมาณ 3-5 พาว แต่ว่า Geissele ตัวนี้ก็จะประมาณ 2 ครึ่งลงมานะครับเราฟังเสียงทีหนึ่งนะครับ ครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ส่วนตัวผมคิดว่าเจ้า Noveske ตัวนี้ ถึงแม้ราคาจะแพงนะครับ แพงกว่าปกติ แต่ผมว่ามันคุ้มกับราคาที่จ่าย เพราะว่าดูเนื้องานเขานี่สวยมากครับ เป็นแบบ ผิวนี่แบบ ไม่ลื่นมือจนเกินไปเกาะมือนะครับ แล้วก็จับถนัดมือแล้วก็เป็น low profile ที่แบบ เบามากเห็นไหมครับ เบามากสวยมาก ครับ ก็นี่ครับ โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่อยากจะฝากช่องนี้ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันนะครับ ผมจะ พยายามทำให้ดีที่สุดในการรีวิวปืนหรือว่า อุปกรณ์ต่างๆ ก็ยังมี ที่ครอบครองอีกก็จะมีอีกตัวหนึ่งของ Daniel Defense นะครับ แต่ว่าจะเป็นกระสุน ขนาด 300 Blackout นะครับ แต่เจ้าตัวนี้ลืมบอกไปขอโทษครับ เป็นกระสุน 556 นะครับ ซึ่งสามารถยิงได้ 2 แบบก็คือ 56 กับ 223 แต่ 300 Blackout ที่ผมพูดถึงDaniel Defense นั้นก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวไว้ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมรีวิวตัวหน้า ก็ ช่วยฝากคอมเมนต์แล้วผมจะกลับมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ต้องลากันไปแล้วครับสำหรับช่อง Zad GunZ USA นะครับ with ตัว Z นะครับ ตัว Z ซัดกันนั่นเองนะครับ ไงก็ฝากเพื่อนๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ